สวัสดีครับ ให้ประพจน์ PQR เป็นประพจน์ใดๆนะครับ แล้วก็บอกว่า R เนี่ย มีค่าความจริงเป็น เท็จนะครับ R เป็นเท็จบอกมาแค่อันเดียวนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ เราก็กำหนดค่าความจริงที่ R เข้าไปนะครับว่า R เนี่ยเป็นเท็จ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูที่เครื่องหมายเชื่อมนะครับ เราจะเห็นว่า ถ้าเขาไม่บอกมาก็แสดงว่าต้องมีลักษณะพิเศษตรงเครื่องหมายเชื่อมของเรานี่แหละ เนื่องจากเครื่องหมายเชื่อมเนี่ยเป็นและนะครับ เราก็จะเห็นว่า เนื่องจากตรงนี้เป็นและนะครับ เราก็ สามารถบอกได้เลยว่าค่าความจริงของประโยคที่เป็นและเนี่ยที่เชื่อมด้วยและเนี่ย ถ้ามีและถ้ามีเท็จโผล่เข้ามา1อันเนี่ยค่าความจริงของประพจน์ นั้นจะเป็นเท็จเสมอ โดยที่เราไม่ต้องสนใจประพจน์อีกอันหนึ่งที่เหลือครับ โดยไม่ต้องทราบว่าอันนี้เป็นจริง หรือว่าจะเป็นเท็จนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นจริงยังไงก็ต้องได้เท็จอยู่แล้ว เพราะว่าตรงนี้เป็นเท็จอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นเท็จก็แน่นอนเท็จและเท็จก็ได้เท็จอยู่แล้ว ยังไงก็เป็นเท็จเสมอนะครับ ถ้าเขาบอกมาแค่อันเดียวก็ใช้ความรู้ของตัวเชื่อมมาช่วยคิดนะครับ โอเคผ่านไปข้อหนึ่งดูอีกอันหนึ่งบอกว่าประพจน์ Q มีค่าความจริงเป็นจริง บอกมาอันเดียว เราก็แทนเข้าไปตรง Q นะครับ Q เป็นจริง เราก็ มาดูที่ตัวเชื่อมนะครับ ตัวเชื่อมหรือ เราจะเห็นว่าตัวเชื่อมหรือเนี่ยถ้ามีจริงโผล่มา1อัน ก็ได้จริงทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้จริงทันทีโดยไม่ต้องสนใจว่า P จะเป็นอะไรนะครับ ต่อไป มาดูที่ตัวเชื่อมตรงนี้นะครับ เราก็ยังไม่ทราบ P อยู่ดีว่า P เป็นอะไร แต่เรารู้ว่า ตัวหลังเนี่ยเป็นจริง ในประโยคถ้าแล้วเราก็ใช้ความรู้ของถ้าแล้วนะครับ ถ้าตัวหลังเป็นจริงเนี่ย ประโยคถ้าแล้วจะได้จริงตลอดนะครับ เพราะว่า F แล้ว T ก็ได้ T เท็จแล้วจริงก็จริง หรือว่าจริงแล้วจริง ก็ได้จริงนะครับ ถ้าตัวหลังเป็นจริงเนี่ย ยังไง ผลของการเชื่อมถ้าแล้วก็ได้จริงนะครับ ไม่ว่าตัวหน้าจะเป็นเท็จหรือเป็นจริงนะครับ ก็ ใช้ความรู้แบบนี้นะครับมาช่วย ถ้ารู้ค่าตัวเดียวก็ ดูสังเกตที่ตัวเชื่อมนะครับว่า ช่วยอะไรเราได้นะครับ มีค่าความจริงคงที่หรือเปล่า แบบนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ